สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันทำงาน ของพนักงานบริษัทเอกชนเนาะ เป็นวันหยุดของพนักงานข้าราชการนะครับ วันนี้วันจันทร์ วันปกติของผมนะครับ ตอนนี้ก็ สายแล้วนะครับ อีก 5 นาที 8 โมงนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าอีก 15 นาที 8 โมงไปทำงานทันเหรอ นะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าที่ทำงานผมห่างจาก บ้าน 4 กิโลครับ ก็ไปประมาณนี้นะครับ ถ้า ลูกไปโรงเรียนเนี่ยนะครับ ผมก็จะออกจากบ้านประมาณ 7:15 นะครับ มาส่งลูก 2 คนนะครับ เพราะว่า โรงเรียนเนี่ยเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากเนาะ ก็แค่มาจอดรถนะครับ ลูกก็ลง นะครับ คนโตคนเล็กก็จอดแล้วผมก็พาข้ามถนนไป นะครับ ไม่ได้สายอะไรหรอกเนาะ ถามว่ามีไหมวันที่สายก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ ไปทำงานไม่ทันนะครับ เพราะว่า หลายคนก็อาจจะสงสัยอีกว่าทำไม ผมต้องเป็นคนไปรับลูกไปส่งลูกนะครับ เพราะว่า เมียผมน่ะเขาทำงานเป็นกะนะครับ ก็คือเขาเข้า6 โมงนะครับ ตี 5เขาก็ต้องไปแล้วนะครับ หาซื้อกับข้าวอะไรเขาอีก นะครับ ก็เลิก5 โมงนะ ผมก็เลยต้อง เป็นคน รับผิดชอบเรื่องไปรับไปส่งลูกนะครับ ที่ผมปั่นจักรยานทุกเช้านะครับ ที่ผมโพสต์ลงในเพจใน YouTube นะครับ ผมน่ะมีจุดประสงค์ก็คือออกกำลังกายด้วย แล้วก็ไปซื้อกับข้าวให้ลูกด้วยนะครับ มันก็ได้สองอย่างเนาะ เมื่อก่อนนะผมหลายๆคนที่ดูคลิปผมอ่ะ จะรู้นะครับว่าผมปั่นจักรยานตอนเย็นเริ่มต้นนะครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยเวลามันจำกัดนะครับ บวกกับลูกด้วยเนาะ ก็เลยทำให้ผมมาต้องมาปั่นตอนเช้า ผมก็เลยปั่นแต่ตอนเช้ามาตลอดอะนะครับ ถามว่าอยากปั่นตอนเย็นไหมไม่อยากแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเย็นน่ะเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยนะ ถ้าใครเคยปั่นนะครับ ไม่ว่าจะทางเส้นไหนอ่ะ โคตรวุ่นวายนะครับ จริงนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบัก Nok.. บริการด้วยนะครับ โอเคเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ